เขาว่ากันว่าถ้าอกหักให้ลองไปปล่อยใจที่ทะเล วันนี้การเดินทางคนเดียวของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ เราหลงมนต์เสน่ห์ของทะเลใต้ ที่ไม่ได้มีแค่ทะเล และยังมีภูเขา พร้อมทั้งธรรมชาติที่ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่ และวันนี้เราจะเดินทางไปที่กระบี่ เพื่อไปพักผ่อน ปล่อยใจ สามวันสองคืนค่ะ
ที่แบบไม่มีใครอยู่ก็ยังมีราคาขึ้นมา
ใช่แต่ว่าอ่าวนางไร่เป็นร้อยล้าน สมัยก่อนพอไม่ให้ไม่มีใครเอาหรอกเอา รักลูกไม่เต้าเดี๋ยวนี้คนที่ได้ที่ใต้ทะเลรวยกว่าเพื่อน
ทำมาหากินต่อยอดได้เยอะ
คนสมัยก่อนก็ไปก็ขายที่ซื้อรถ หมู่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมีบ้านไหนมีรถปิกอัพรับการบ้านนั้นก็เป็น
รวย
มีตาโอ้
มีหน้ามีตา
ได้มีหน้ามีตา
และเราก็มาถึงท่าเรืออ่าวน้ำเมาแล้วนะคะ เพื่อนั่งเรือต่อไปที่หาดไร่เลนะ ค่าตั๋วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ใช้เวลาเดินทางอยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะ บ้านที่เป็นหลังๆที่อยู่บนภูเขานั่นคือที่พักของเราในวันนี้ค่ะ ผู้หญิงตัวน้อยที่แบกกระเป๋าเดินทางเที่ยวคนเดียว พอมาถึงจริงๆก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เอารถอย่างนี้มารับเลยคะใช่ใช่ใบเดียว
ขอบคุณพี่ที่โรงแรมที่มารับกระเป๋าเราด้วยนะ เพราะว่าลากไม่ไหวทางมันไม่ได้เรียบตลอดทาง และทางขึ้นที่พักของเราก็อยู่บนเขา บอกเลยแค่เดินอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว ลมเย็นดีมาก เรามาถึงก่อนเวลานะคะ ห้องพักยังไม่เสร็จ พอดีกับเวลาเขาเที่ยงไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
ไม่ค่อยมีแดดนะคะดูดิ จะตกไหม
ห้องพักที่เราเลือกนะคะ จะเป็นแบบ top view นะ ซึ่งมีแค่สองห้องเท่านั้น บ้านจะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะคะ จะเห็นวิวทะเลแบบเต็มตาเลย ขนาดตอนนี้น้ำลงยังสวยขนาดนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องพักนะคะ ห้องค่อนข้างกว้างมาก มีโซนให้นั่งอ่านหนังสือนะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเล็กๆ ตู้เซฟเก็บของ แล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำ และที่สำคัญนะ ที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ และห้องเป็นพัดลมนะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ ตอนกลางคืนก็คือหนาวมาก อากาศเย็นแบบนี้มันก็น่านอนจริงๆ ระหว่างที่นอนอยู่ก็มีเสียงดังวิ่งไปมา แล้วก็เจอต้นเหตุแล้วค่ะ ถ้าจ้องเราขนาดนี้เราก็ไม่กล้านอนแล้วค่ะ ขอออกมาทักทายน้องก่อน ที่นี่ค่างเต็มเกาะเลยค่ะ แล้วน้องไม่ดุร้ายนะ กินแค่ผักผลไม้ตามธรรมชาติ เริ่มเย็นเราก็ออกไปเดินชมเกาะแล้วก็หาอะไรทานกันค่ะโซนที่เราพักนะคะ
ค่ะ
จะอยู่โซนตะวันออกนะ สามารถเดินข้ามไปมาทั้งเกาะได้เลย ที่เกาะเนี้ยจะมีทั้งกิจกรรมปีนผาเดินป่าเดินเขา แต่รอบนี้เราตั้งใจมาชิลพักใจเลยไม่ได้ลงกิจกรรมอะไรเลยนะ โซนฝั่งตะวันตกก็จะคลึกครื้นหน่อยนะคะ มีร้านอาหารขายเยอะมาก ทั้งกินทั้งช้อปปิ้งกิจกรรมทุกอย่างครบ และธรรมชาติที่นี่ก็ยังสวยมากๆ มาดูพระอาทิตย์ตกกันในวันครึ้มๆแบบนี้ เห็นคนอื่นเข้ามาเป็นคู่มันก็แอบเหงาอยู่เหมือนกันนะ
นี้
แต่โชคดีที่มีน้องหมาเป็นเพื่อนค่ะ อันนี้คือคุณพระอาทิตย์สามารถทะลุก้อนเมฆมาได้เท่านี้นะ วันที่เราไปก็คือคริสต์มาสอีฟพอดีนะคะ ก็เลยมีซานต้าเดินผ่านแบบนี้แล้วก็เริ่มหิวละไปหาอะไรทานดีกว่า
รักเลย
จริงๆแล้วเราไม่ค่อยสบายด้วยนะวันที่ไปอ่ะ ก็เลยขอทานอะไรร้อนๆดีกว่าค่ะ เรากินเป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็เมนูที่เราเลือกก็เป็นเมนูเซตที่เขาจัดไว้ให้แล้วค่ะ ขอซดน้ำซุปร้อนๆ ด้วยความที่วันนี้มันคือคริสต์มาสอีฟนะคะ ทั้งเกาะก็เลยมีปาร์ตี้กันหลายร้านเลย เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่นานหรอกไม่ค่อยสบาย แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวอาจจะอันตรายได้ ทางบนเกาะบางช่วงนะคะ ก็ค่อนข้างมืดแล้วก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ พักกลับมากินโอวัลตินเตรียมตัวนอนกันดีกว่า
ขอบคุณนะคะก็ตกใจ ว้าว Merry Christmas Christmas Eve กับบูโดที่ที่แบบของโปรด
สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันเมื่อเทียบกับราคานะ หลักๆก็จะเป็นพวกเมนูไข่นะคะ แล้วก็ขนมไทย ข้าวต้มข้าวมัดต่างๆที่หากินได้ยากมากในปัจจุบัน ทั้งผลไม้แล้วก็พวกน้ำผลไม้ต่างๆก็มีเหมือนกันนะ ทางโรงแรมก็มีต้นคริสต์มาสให้เขียนคำอวยพรน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย ที่เราชอบเทศกาลคริสต์มาสก็เพราะแบบนี้ล่ะค่ะ มันรู้สึกถึงความอบอุ่นมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของที่พักทั้งหมดนะคะ ที่พักที่นี่นะคะจะแยกเป็นหลังๆนะ หลังใครหลังมันให้ความเป็นส่วนตัวมากๆ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติจริงๆอะค่ะ แต่อย่างที่รู้นะคะ อากาศภาคใต้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเป็นเรื่องปกติมาก และตอนนี้ฝนก็ตกแล้วค่ะ แต่มันก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะ
ฝนตกค่ะทุกคน แต่ก็ดีนะ ได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ มากเวอร์
พอฝนหยุดเราก็ไปคาเฟ่ชื่อดังที่ไร่เลกันค่ะ เดินจากที่พักไม่ไกลแล้วก็ไปเจอผู้หญิงต่างชาติที่เขามาเที่ยวคนเดียวเหมือนกันค่ะ
เลย
เลยคุยกันยาวเลย เนี่ยหรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าเสน่ห์การเที่ยวคนเดียว ได้เจอผู้คนใหม่ คนแปลกหน้าที่มาเจอกันแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆกัน ไปทะเลก็ต้องกินน้ำมะพร้าวมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว สำหรับเรานะ แค่ได้นั่งชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้ เราก็อยู่ได้ทั้งวันเลยแหละ เราค้นพบว่าเราอาจจะเป็น introvert หรือเปล่านะ พอได้มาอยู่คนเดียวแบบนี้ ได้ทบทวนตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองจริงๆ มันรู้สึกฮิลตัวเอง ฮิลสภาพจิตใจร่างกายให้พร้อมกลับไปสู้งานต่อ
กวนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้มานอนที่นี่ แต่ที่นี่อ่ะมันต้องเข้ากรงตอนกลางคืนเพราะว่ากลัวงูกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นป่าไปนอนบนบนหลังคาของร้านคนอื่นเขาอะไรแต่เดี๋ยวถ้าเดินกลับไปอาจจะเจอเขาเที่ยวเล่นอยู่นะ
มีชื่อไหมคะ
ขนทองค่ะ
เจ้าของร้านชื่อดังที่ไปที่ร้านไม่อยู่ร้านค่ะ เรามาเจอที่อื่นจริงๆด้วย ที่คาเฟ่ไม่ได้มีแค่นกแก้วนะคะ ก็ยังมีน้องกระรอกหรือกระแตไม่แน่ใจตัวใหญ่มากๆ
จริงเหรอ
ระวังแต่มือมัน
อุ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยจับเลยตัวนี้ตัวนี้
ไม่พอมันกินเสร็จก็ยื่นให้
ตัวนี้มันคนละตัว
น้องค่างก็อยู่ทั้งเกาะจริงๆ แล้วเราก็กลับที่พักเราดีกว่า วิวที่ห้องพักเราดีที่สุดแล้ว ถึงเวลาต้องกลับแล้วสิ ประทับใจที่นี่มากๆเลยนะ หาดไร่เลเนี่ยเป็นที่ที่เราชอบมากๆ ที่มันยังมีธรรมชาติ แล้วก็มีความในเมืองด้วย ปาร์ตี้ก็มีที่พักก็ดี ผู้คนก็น่ารัก กลับไปพร้อมความรู้สึกภูมิใจตัวเองมากขึ้น เที่ยวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะคะ มีเสน่ห์มากๆ รอบหน้าก็ยังอยากจะโซโล่อีก ไปที่ไหนสวยปลอดภัยแนะนำกันได้นะคะ เจอกันใหม่รอบหน้านะคะทุกคน แล้วก็ก่อนกลับก็ขอซื้อของที่ระลึกเก็บไปด้วยนะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ